คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 นายกแป้นกับน้ำท่วมหาดใหญ่ระเบียบกฎเกณฑ์ที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการรับเงินเยียวยาของผู้ประสบมหาอุทกภัยครั้งนี้จากที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาจนได้โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ต้องโทษนายกแป้นหรือนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ที่มีปัญหามาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งหลังเกิดเหตุปัญหาเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาต้องถือว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ไม่ขยับอะไรเลยซึ่งอันที่จริงแล้วนอกจากเรื่องเอกสารทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ควรที่จะลงไปตั้งโต๊ะที่หน้างานรับเรื่องจากชาวบ้านไม่ต้องแห่กันไปที่เทศบาล โดยใช้รูปแบบเหมือนคูหาเลือกตั้งไปตั้งเต็นท์ตามจุดต่างๆใกล้กับเคหสถานของผู้ประสบภัยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นอะไรส่วนเรื่องเอกสารการขอรับเงินเยียวยาน้ำท่วมของผู้ประสบภัยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ได้ให้แนวทางการปฏิบัติเพื่อลดขั้นตอนไว้แล้ว โดยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมนี้เองนายธีรุต สุภวิบูลย์ผลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็เพิ่งจะทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 9 จังหวัดคือสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสเร่งรัดการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเห็นว่าภัยพิบัติครั้งนี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยึดหลักความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญและให้การเบิกจ่ายเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเป็นไปอย่างรวดเร็วเหมาะสมไม่สร้างภาระซ้ำซ้อนให้กับประชาชนทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงขอความร่วมมือให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 9 จังหวัดที่ประสบภัยพิบัติแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ซึ่งก็คือเทศบาลและอบจ.และอบต.ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมถึงเน้นย้ำตามแนวทางของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ให้เก็บเอกสารหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเป็นการยืนยันตัวตนและมีการจ่ายเงินจริงเช่นใช้เลขประจำตัวประชาชน ID และหมายเลขบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินหรือบันทึกภาพถ่ายขณะมอบความช่วยเหลือซึ่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้บันทึกได้เองและหรือให้ผู้รับลงนามยืนยันว่าได้รับเงินจริงก่อนดำเนินการโอนเงินถ้าจะว่าไปเงิน 9,000 บาทก้อนแรกที่เยียวยาผู้ประสบภัยก็ถือว่าน้อยอยู่แล้วยังจะทำให้มีปัญหาเพราะระเบียบขั้นตอนอีกทั้งที่สามารถทำได้ทันทีตามแนวทางของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และก็เพราะเหตุการณ์ไม่ปกติจึงมีความจำเป็นต้องผ่อนผันผ่อนปรนเนื่องจากเอกสารต่างๆของผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ย่อมสูญหายฉีกขาดเปื่อยยุ่ยไปกับน้ำหมดแล้วทำไมเรื่องแค่นี้ยังคิดกันไม่ได้นั่นก็แสดงว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้เฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่นั้นองค์กรท้องถิ่นล้มเหลวจริงๆจึงทำให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงทั้งที่ถ้าจะว่าไปแล้วนายณรงค์พร ณ พัทลุงในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ก็เป็นผู้มีประสบการณ์ในฐานะนักปกครองโดยที่ก่อนจะมาลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่และได้รับการเลือกเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เคยเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมการปกครองทำงานอยู่ในพื้นที่ภาคใต้มาอย่างยาวนานจนชาวบ้านเรียกติดปากว่าปลัดแป้นและเคยเป็นนายอำเภอในจังหวัดสงขลามาแล้ว3อำเภอคืออำเภอรัตภูมิอำเภอจะนะและอำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ของนายณรงค์พร ณ พัทลุงด้วยประสบการณ์ในตำแหน่งนายอำเภอหาดใหญ่จึงเชื่อกันว่าเป็นผู้ที่เข้าใจปัญหาของเมืองหาดใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์กลางธุรกิจการค้าของภาคใต้ตอนล่างอย่างทะลุปรุโปร่งทำให้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างท่วมท้นยิ่งในตอนหาเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นายณรงค์พร ณ พัทลุงยังได้โฆษณาหาเสียงเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ไว้อย่างเป็นคุ้งเป็นแควจากที่ปรากฏในคลิปวิดีโอซึ่งถูกปล่อยออกมาหลังเกิดเหตุการณ์โดยนายณรงค์พรทำไม่ได้อย่างที่ประกาศกับชาวบ้านในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ว่าปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่ถอดคำปราศัยที่ปลัดแป้นหาเสียงพร้อมกับออกตัวว่าไม่ได้โม้มาให้ดู2ย่อหน้าถัดจากนี้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ดังนี้เราต้องมีแผนระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้ปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่การบริหารน้ำท่วมเหมือนกันมันต้องมีก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหลังเกิดเหตุคือฟื้นฟูก่อนเกิดเหตุล้างคูล้างท่อให้ทั่วคุยกับคนที่ทำงานได้รู้เรื่องคุยกับชลประทานว่าจะทำไม่ให้น้ำมันท่วมยังไงระหว่างเกิดเหตุต้องเตรียมรถเตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกินให้พี่น้องประชาชนไม่งั้นอดทั้งคืนระยะ3คือฟื้นฟูช่วยขนของรถขนของมีไหมพี่น้องมันต้องเข้าไปดูแลนี่คือการป้องกันน้ำท่วมที่ถูกหลักวิชาการการทำงานของนักปกครองเริ่มก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุเริ่มฟื้นฟูและต้องวางแผนป้องกันระยะยาว4ปีตอนนี้ชลประทานทำคลองแบบคลองรอ1จากบริษัทห้องเย็นโชติวัฒน์ถึงเมืองหาดใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มเฟสแรกนั่นคือการป้องกันน้ำท่วมระยะยาวและเราก็ต้องแก้ปัญหาคอหงแก้ปัญหาหลายจุดที่เคยมีเราต้องมีแผนพี่น้องระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้ปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่พี่น้องปรากฏว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้เพราะคำว่าเอาอยู่ของนายณรงค์พร ณ พัทลุงจึงทำให้คนหาดใหญ่ที่ฟังข่าวสารเข้าใจผิดคิดว่าน้ำคงไม่ท่วมประกอบกับวิดีโอที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่สื่อสารออกมายังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำที่มีการเตรียมการไว้แล้วชาวบ้านจึงหมดกังวลไม่จำเป็นต้องอพยพหลบภัยและเลยเถิดไปถึงรัฐบาลส่วนกลางจากการรายงานข่าวสารที่ผิดพลาดของท้องถิ่นว่าเอาอยู่จากปลัดแป้นก็กระทบไปถึงนายกหนูอนุทินชาญวีรกูลที่ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้คำถามก็คือนี่หรือคือการป้องกันน้ำท่วมที่ถูกหลักวิชาการการทำงานของนักปกครองดังที่นายณรงค์พร ณ พัทลุงกล่าวเพราะผิดพลาดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุจนกระทั่งระยะ3คือการฟื้นฟูว่าด้วยเรื่องเงินเยียวยาเกี่ยวกับปัญหาเอกสารทั้งที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้แนวทางแก้ไขไว้แล้วอย่างชัดเจนดังนั้นก็สมควรที่คนหาดใหญ่กำลังรวบรวมรายชื่อเพื่อขับไล่ปลัดแป้นหรือนายกแป้นผู้นี้ขณะที่เจ้าตัวประกาศว่าได้ทำเต็มที่แล้วและจะไม่ลงเล่นการเมืองอีกส่วนประชาชนจะว่าอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับประชาชนซึ่งถ้าเป็นนักการเมืองญี่ปุ่นหรือเกาหลีหากผิดพลาดซ้ำซากถึงขนาดนี้มีอยู่2ทางเลือกเท่านั้นคือทำฮาราคีรีหรือไม่ก็กระโดดหน้าผาลงทะเลรุ่งเรืองปรีชากุล